อุ้ย โอ้ ไม่น่าห้าวเลย โอ้
ข้าง
ไหนไหนไหน ข้างไหน ลุมมันลุมมัน โอ้ยชนะไปดิครับ
เราชนะอยู่แล้ว
เอ้ย หลังจากที่ผมได้ไปซุ่มซ้อมเป็นเวลาหนึ่งวันมานะครับ ก็วันนี้ผมพร้อมที่จะลุย สี่ สี่ นะครับ แต่ว่าจะเป็น สี่ สี่ โหมด Deathmatch นะครับผม ก็เพื่อเป็นการฝึกทักษะนะครับกราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการ Pixel V นะครับผม เอาละครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาลองเล่นทีม สี่ บ้างนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมได้ลองเล่นโหมด หนึ่งหนึ่ง ไปโซโล่ไปก็คิวไป สิบแปด ตัวครับผม อ่า ก็ไม่เยอะครับ สิบแปด ตัวครับ ไปดูตามคลิปที่แล้วได้นะครับผม ครับ วันนี้เราอยู่ในทีม อ่า ผู้หญิงที่หลุดออกมาจากหนีออกจากคุกอะครับ แล้วจะมาดูกันวันนี้เราจะมาเล่นกันโหมด สี่ สี่ นะครับ ว่าผู้หญิงคนนี้มันจะโหดขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเราเล่นโซโล่ไปละ อ่ะ ผมขอเป็น เป็นโหมด สี่ สี่ ธรรมดาก่อนนะ ยังไม่เอาจัดอันดับนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปอ๋อ โหมด สี่ สี่ งี้มันให้ซื้อปืนได้เลยเหรอ อ๋อ เอ้ย ก็ได้นะ เป็นเหมือนเดธแมทอะครับ โอเค เราไปลุย สี่ สี่ กันแบบนี้ก็ได้นะครับผม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เอ่อ สี่ สี่ ดูเพื่อนเราหน่อย โห ดูชื่อแต่ละคนดิ โหดๆทั้งนั้นนะครับผมอุ้ย หัวแตกไป หัวแตกไปเลย เพื่อน เพื่อนเราไม่ชุบเราเลยอ่ะ เพื่อน <laughs> หาอีก ฮัลโหล เพื่อน เพื่อนไม่คิดจะช่วยเราเลยอ่ะ โดนแล้ว อ๋อ เพื่อน เพื่อนไม่คิดช่วยเราเลย ตัวอย่างเท่อะ <laughs> แต่งตัวอย่างเท่อะดูดิ เอาโดนแล้ว มันยังไม่เคยเล่นโหมดนี้นะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นโหมดนี้เลย สี่ สี่ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นโหมดโดดร่มอะ เป็นแบบโดดร่มอะ ที่แท้นี่เป็นแบบเดธแมทนี่เอง โอเคไม่เป็นไร เอ่อ ผมก็ใช้ฟาร์มาสแล้วกัน ไป ไปครับ ฟาร์มาสก็ได้ครับ ก็ไม่อยากพูดมากครับ เดี๋ยวไปดูกันเอาเอง ว่าเราจะชนะไหม แมตช์นี้ ไปครับ ไป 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 น้ำเงินเราต้องสู้ครับ ตาที่แล้วเราแพ้ไปแล้ว ตอนนี้เราจะไม่แพ้ มาครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่แตก เฮ้ยไม่แตก อุ้ยโอ้โหไม่แตก โอ้ โอ้เรียบร้อยเลยศพแรกอีกแล้วครับ ศพแรกอีกแล้ว โอ้ ตาแรก ตาแรกก็ไปแล้วอะครับผม โดน first blood สองตาแล้ว <laughs> เพื่อน <laughs> เอา เพื่อนเขาไม่เล่นนะครับ ตายแล้วอย่างนี้จะชนะไหมเนี่ยตายแล้ว เอ เอ็น แล้วกัน ผมยังไม่รู้ว่าปืนไหนดีปืนไหนแรงยังไงนะผมก็ลองไปทีละปืนก่อนแล้วกัน รอบนี้เราต้องเป็นความหวังของทีมให้ได้ แตกให้แตกไปแตกไปแตกไป น็อกไปน็อกไป ซ้ำครับ ซ้ำเลย โอ้ยแตกไปดิครับแตกไปดิครับ มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง โอ้ยแตกไปดิครับ ตอนนี้เราเป็นความหวังของทีมโอ้ชนะครับผม ตอนนี้เราจะเป็นความหวังของทีมหมดแล้วไง เฮ้ยผมว่าปืนนี้ดีว่ะ เฮ้ยผมชอบผมชอบปืนนี้ เอ เอ็น เก้าสี่ ครับ ผมชอบปืนนี้ ผมรู้สึกว่ามันยิงแบบดีนะ ไปไปครับไปครับเฮ้ยหนึ่งสองหนึ่งแล้วสองหนึ่งแล้ว เราต้องเป็นความหวังของทีมโอเคไหมเพื่อนๆ ไป อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัว เราต้องเป็นความหวังของทีม ไปไปไป ไปครับลุย ลุยครับต้องเป็นความหวังของทีมเท่านั้นนะครับ ไปครับ อุ้ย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 เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก ซ้ำครับ ซ้ำไปเลย อุ้ยอ๋อเพื่อนเราน็อก น็อกไป แตกไปครับ ชนะไป สองสองแล้วครับสองสองแล้ว เอาลองลองเปลี่ยนปืนใหม่มาดีกว่า เอ่อเอาไหนลองผมขอลองใช้สกา ผมจะลองใช้สกาดูตอนนี้ เสียงโคตรลั่นอ่ะ ลั่นจัด ลั่นครับลั่นมาก ถ้าชนะ สาวคนนี้ที่เพิ่งออกมาจากคุกเขาก็จะได้เป็นอิสระเสรีจากการที่เขาได้ไปติดคุกมานะครับ เล่นเกมเราจะไม่เครียดนะครับ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่ดูก็โปรดใช้อารมณ์ในการดูแน่นะ <laughs> อารมณ์ในการดูเราเล่นเกมเราอย่าไปเครียดนะครับเราความสนุกสนาน นะ อุ้ย โอ้ไม่น่าห้าวเลย โอ้ ไม่น่าห้าวเลยครับ แต่เพื่อนเราไม่มาช่วยเราแน่นอน ช่วยไหมช่วยไหมเพื่อนฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อนช่วยเราหน่อยฮัลโหล เพื่อน ช่วยช่วยเราหน่อยนี่นี่นี่เราอยู่นี่ช่วยเราหน่อย ขอบคุณมาก thank you น่ารักมากเลยสุดยอดเลยอ่ะ
อืมเก่งเลยช่วยพี่ก่อนถูกไหม
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดน เฮ้ย สุดยอดอ่ะเพื่อนเราช่วยเราแล้วอ่ะ
ไม่หรอก เงียบ
เปิดข้อมูล
เพื่อนเพื่อนเราสุดยอดมากเลยครับ สุดยอดมากเลย
หัว
ไหนมันอยู่ไหน
ไม่เป็นไอ้นี่ไม่เป็นระเบิด
นั่นไงอยู่ข้างข้างข้าง
ไหนไหนไหนข้างไหน ลุมมันลุมมัน โอ้ยชนะไปดิครับ
แล้วเกิดเข้ามาคุย
เราชนะอยู่แล้ว
เอ้ยเราชนะอยู่แล้วเราชนะอยู่แล้ว
มันเล่นกันกี่คน
สี่คนสี่สี่
เฮ้ย
เองอะเล่นแพ้ไปคนหนึ่งไปช่วย
เราเจงเฮด
ชื่ออะไรกันบ้างอะครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ผมเหรอ
อ่าชื่ออะไรครับ
ออแกนครับ
ออแกนอ๋อออแกนแบกผมนั่นนะครับผมเพิ่งหัดเล่นนะครับ
ผิดมาละ
ผมผมเพิ่งหัดเล่นน่ะเล่นได้วันนี้วันแรกเองอะ ผมไม่รู้ว่าเล่นยังไงอะครับ พี่ออแกนสอนผมหน่อยนะ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อตอนนี้ผมอายุแปดขวบครับ พี่ออแกนอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เก้าครับ
โอ้โห พี่ออแกนเป็นพี่ผมนะเนี่ย
ครับ
ฝากตัวด้วยนะครับพี่ออแกน <laughs> เอาว่าเอาว่า เด็กเก้าขวบว่ะ ฝากตัวกับเด็กเก้าขวบครับไปครับเรามันต้องยอมรับในฝีมือของน้องๆเขานะครับเพราะเราเพิ่งเด็กใหม่นะครับ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น เราต้องเชื่อมือในฝีมือน้องๆครับ ไปครับไปครับ แท็กไปแท็กไปไปครับ
นี่
ไปครับ
สวยชนะ
สุดยอดเก่งมากครับน้องออร์แกน เก่งทุกคนเลยครับเก่งทุกคนเลย
ผมก็จะผม
<laughs> โอเคครับ <laughs> ก็ชนะไปแล้วครับผมเกมนี้ นะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับสกอร์ห้านะครับ ในที่สุดก็สาวน้อยคนนี้ก็ได้ปลดแอกจากการที่ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำนะครับเนี่ยก็ได้น้องๆในทีมเขาช่วยนะครับทำให้สาวน้อยคนนี้หลุดพ้นจาก บ่วงกรรมที่ไปติดคุกมานะครับโอเคก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ Pixel B นะครับช่อง YouTube นะก็แล้วเดี๋ยวคราวหน้า เรามาเจอกันนะครับเฮ้ยโหเชิญเข้ามาเล่นเกมต่อด้วย <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นกับน้องออร์แกนก่อนนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ